ย้ำอีกครั้งยังไม่มีการอนุญาตให้ถอดหน้ากากอนามัยหรือไม่ต้องใส่แมสได้ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใดก็ตาม ตามข่าวที่เกิดขึ้นนั้นเป็นการเตรียมความพร้อมของทางกระทรวงสาธารณสุข ในการเริ่มผ่อนคลายมาตรการการใส่หน้ากากอนามัยหรือว่าใส่แมส ซึ่งมีการเตรียมแผนรองรับไว้แต่ยังไม่มีการพิจารณาหรือว่ากำหนดชัดเจนให้พื้นที่ใดไม่ต้องใส่แมสและเริ่มดำเนินการได้เมื่อไหร่ณตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลว่าพื้นที่จังหวัดไหนมีความเหมาะสมที่จะสามารถผ่อนคลายได้ในเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัย ก็จะดูข้อมูลในเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อ จำนวนการฉีดวัคซีนรวมถึงความพร้อมของสถานพยาบาลในพื้นที่ว่ามีความพร้อมในการรองรับในการดูแลได้มากน้อยแค่ไหน ยังไม่กำหนดชัดเจนนะครับว่าพื้นที่ใดจะไม่ต้องสวมแมสและจะเริ่มเมื่อไหร่เป็นเพียงการเตรียมแผนที่จะรองรับการผ่อนคลายและการเป็นโรคประจำถิ่นเท่านั้นคาดว่าข้อมูลทุกอย่างน่าจะเริ่มชัดเจนมากขึ้นในช่วงประมาณกลางเดือนมิถุนายน 65 นี้เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังคงมาตรการในการสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าสวมแมสทุกครั้งเมื่อออกจากบ้านหรือออกจากเคหสถานครับ